ทุเรียนเสียบยอดคืออะไรมาติดตามคลิปนี้กันดูครับ เนี่ยครับทุเรียนนะครับส่วนใหญ่ตอนนี้นะครับที่ซื้อกิ่งมานะครับเนี่ยทั้งหมดเลยเป็นเสียบยอดทั้งหมดเลยนะครับไม่มีแบบเมล็ดเลยแล้วมันคืออะไรครับทุเรียนเสียบยอดเนี่ยมันก็คือการขยายพันธุ์ทุเรียนชนิดหนึ่งนะครับโดยที่ไม่ใช้เพศนะครับหมายถึงว่าไม่ใช้เกสรตัวผู้ผสมกับเกสรตัวเมียออกมาเป็นดอกออกมาเป็นลูกแล้วก็ออกเป็นเมล็ดก็หมายถึงการขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนั่นเองซึ่งก็อย่างที่เคยบอกใน อี พี ก่อนนะครับก็คือมันจะกลายพันธุ์ได้ทีนี้มนุษย์ก็ฉลาดนะครับคิดค้นหาวิธีการใหม่ซึ่งวิธีการเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ใช่วิธีการธรรมชาติไม่ได้เป็นการขยายพันธุ์แบบตามธรรมชาติปกติก็คือมนุษย์เป็นคนขยายนะครับก็คือใช้วิธีการเสียบยอดอันที่หนึ่งเลยครับวัตถุประสงค์สำคัญของวิธีการเสียบยอดก็คือต้องการให้ต้นทุเรียนที่ออกมานะครับผลผลิตนะเหมือนกับต้นแม่ทุกประการ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยต้องใช้วิธีการเสียบยอดไม่รู้ว่าใครคิดเป็นคนแรกนะครับของโลกใบนี้แต่ว่าคือวิธีการนี้สุดยอดจริงๆซึ่งวิธีการทำการนะครับหลักการง่ายมากเลยอย่างต้นนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยครับอย่างต้นนี้มันจะมีร่องรอยนะครับมีร่องรอยการเสียบยอดนะครับอยู่ตรงนี้เห็นไหมเอ่ยหาต้นที่มองเห็นดีกว่า นะครับมืดแล้วนะครับนี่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 อย่างต้นนี้ครับนี่ครับมันจะมีรอยข้อต่อตอนที่เราไปซื้อทุเรียนเนี่ยเราก็ต้องดูให้ดีนะว่ามันมีข้อต่อจริงหรือเปล่าว่าถ้ามันมีข้อต่อเนี่ยหมายถึงว่าเป็นทุเรียนเสียบยอดไม่ใช่ทุเรียนเพาะจากเมล็ดโดยที่นะครับต้นแม่ก็คือมันจะมีสองต้นสองกิ่งนะสองกิ่งก็คือกิ่งนี้กิ่งนี้ก็คือกิ่งแม่ที่ลงดินไปเนี่ยนะครับจะใช้เป็นพวกสายพันธุ์พื้นเมืองนะครับถ้าทางใต้ก็คือทุเรียนบ้านนะแล้วก็ถ้าเป็นทั่วไปก็จะเป็นทุเรียนอะไรทุเรียนนกสายพันธุ์ที่มันทนโรคทนแมลงนะครับต้นใหญ่เอาเป็นต้นฐานนะครับเอาเป็นต้นหลักเอาเป็นตัวให้ออกทำรากผลิตรากผลิตผลจากนั้นนะครับเขาก็จะไปหาไอ้ต้นต้นที่เราอยากจะให้ปลูกนะครับแล้วก็ไปตัดกิ่งมานะครับตัดกิ่งมาแบบนี้อย่างสมมตินะครับเรามีต้นทุเรียนนะครับพันหมอนทองต้นใหญ่เลยนะก็คือต้องเทสก่อนไม่ใช่ว่าเอ้ยต้นสักสองปียังไม่ออกลูกเลยแล้วมาขยายพันธุ์ไม่มีประโยชน์นะครับต้องให้ออกลูกออกมากินดูก่อนนะครับแล้วก็ดูว่าเอ้ยลูกรสชาติดีผลผลิตอร่อยแล้วก็มีความต้านทานมีความทนทานต่อโรคสูงเพราะฉะนั้นก็คืออายุทุเรียนที่จะมาเอามาขยายได้ก็คืออายุต้อง สี่ถึงห้า ปีขึ้นไปนะครับออกลูกก่อนจากนั้นนะครับเราเลือกลูกต้นได้แล้วนะแล้วก็เอากิ่งเข้ามาเอามาเป็นตัวยอดนะครับตัวที่เป็นทุเรียนพื้นบ้านทุเรียนทุเรียนบ้านลงไปนะก็จะได้เป็นต้นทุเรียนต้นใหม่ออกมาอ่างั้นนี่ครับก็คือวิธีการขยายพันธุ์ต้นทุเรียนนะครับด้วยการเสียบยอดซึ่งปัจจุบันนะครับส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดเราไปซื้อต้นทุเรียนนะครับก็จะเป็นทุเรียนเสียบยอดทั้งหมดแล้วนะครับผมอย่างที่บอกก็คือต้องการให้มันตรงกับต้นแม่ที่สุดอันนี้ก็คือนะครับความหมายนะครับของต้นทุเรียนเสียบยอดนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจนะครับถ้าเกิดใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนนะครับอย่าลืมตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับคิดถึงพืชทุเรียนคิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟางมีคลิปใหม่ลงทุกวันนะครับสวัสดีครับ